สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเราค่ะ และถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Miss.I2 Channel นะคะ จะพาทุกคนค่ะ ไปดู 7 ตำแหน่งไฝกาลกินีที่ห้ามมีเด็ดขาดค่ะ เราไปเริ่มกันที่ตำแหน่งที่ 1 ก่อนเลยค่ะ ไฝตรงกลางคิ้วค่ะ เขาบอกว่าไฝตรงนี้เนี่ยจะอาภัพคู่แท้นะคะ ไฝที่อยู่ตรงกลางคิ้วถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีค่ะ ไฝนี้ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลางคิ้วซ้ายหรือว่าคิ้วขวาก็ดีนะคะ หากเป็นหญิงเนี่ยมักจะอาภัพเรื่องคู่ค่ะ อาจจะต้องหย่าร้างหรือพลัดพรากจากคนรักหลายครั้งค่ะ หาคนมาเป็นคู่แท้อยู่ด้วยกันไปตลอดได้ยากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยชีวิตของผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยที่มีไฝตรงตำแหน่งนี้นะคะ มักจะมองหาความสงบสุขได้ยากค่ะ ความสุขเกิดขึ้นก็มักจะมีความทุกข์เข้ามาแทรกแซงอยู่ตลอดเวลานะคะ ความอดทนต่อโชคชะตา และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ก็อาจจะช่วยคุณได้ค่ะ ตำแหน่งที่2ค่ะ ไฝที่บริเวณปลายจมูกค่ะ ไฝบริเวณนี้นะคะ เขาบอกว่าจะทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ ไฝตรงบริเวณปลายจมูกเนี่ยมักจะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพกายเท่าไหร่นะค่ะ เพราะมักจะเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอ เดี๋ยวก็ป่วยต้องหาหมออยู่บ่อยๆ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะส่งผลต่อการเรียนการทำงานของคุณค่ะ ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ดังนั้นคุณจะต้องเอาใจใส่ต่อสุขภาพของคุณเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ และจะต้องหมั่นออกกำลังกายและตรวจสุขภาพเพื่อที่จะได้แก้ไขอาการได้ทันค่ะ สำหรับตำแหน่งที่3ค่ะ ไฝบริเวณรักแร้ค่ะ เขาบอกว่าคนที่มีไฝบริเวณรักแร้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะคะ ถือว่าเป็นไฝที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีค่ะ เพราะคนที่มีไฝตรงจุดนี้เนี่ยมักจะเป็นคนโมโหง่ายใจร้อนวู่วาม ดังนั้นเนี่ยจึงจะทำให้เสียโอกาสอันดีไปได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นไฝที่ทำให้เชื่อคนง่ายค่ะ หวาดกลัวเรื่องเล็กๆน้อยๆจนเกินเหตุ บ่อยครั้งก็มักจะตั้งความหวังไว้และมักจะไม่ทำให้สำเร็จประมาณว่าถ้าดีทีเหลวประมาณนี้ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จะสามารถแก้ไขได้หากรู้จักเลือกคบคนค่ะ คู่ครองหากคบกับคนที่เคยมีคู่หรือว่าหย่าร้างมาแล้วจะช่วยเสริมให้ชีวิตดีขึ้นได้ค่ะ ตำแหน่งที่4ค่ะ ไฝที่บริเวณฐานนมค่ะ เขาบอกว่าคนที่มีไฝบริเวณนี้เนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะนับว่าเป็นไฝที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะคุณจะเป็นคนที่ขาดไหวพริบไม่รู้จักการแก้ปัญหา อารมณ์ก็ไม่ค่อยมั่นคงค่ะ มักจะถูกล่อลวงไปในทางที่ผิดเนี่ยได้ง่าย จึงทำให้ต้องระวังให้ดี ทำอะไรก็ต้องใช้เหตุผลแล้วก็ความรอบคอบในการตัดสินใจให้ได้มากที่สุดค่ะ อีกเรื่องก็คือต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ ค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะคะ คุณจะต้องประหยัดให้มากค่ะ แล้วก็คิดก่อนที่จะใช้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่เรื่องของคู่ครองเนี่ยอาจจะต้องทำใจนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นะคะสำหรับตำแหน่งที่ 5 นะคะ คือไฝที่บริเวณข้อพับแขนด้านในค่ะ คนที่มีไฝอยู่บริเวณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ท้อง่ายได้คู่เมื่ออายุมากค่ะ ถือว่าเป็นไฝที่ไม่ค่อยให้คุณนะคะ เพราะว่าไฝนี้บ่งบอกถึงจิตใจที่ท้อถอยถอดใจง่ายค่ะ เมื่อพบกับอุปสรรคก็ไม่ค่อยที่จะกล้าต่อสู้หรือว่าเอาชนะ เป็นคนอยากหนีปัญหาเสียมากกว่าที่จะเผชิญหน้าค่ะ แต่นิสัยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เป็นคนใจดี ไม่ชอบวุ่นวาย ไม่คิดเบียดเบียนใคร ชอบความบันเทิงแล้วก็รักสนุกค่ะ ดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างจะต้องเหนื่อยพอสมควรนะคะ ดวงมีคู่แท้แต่จะประสบพบกันก็เมื่อถึงวัยกลางคนไปแล้วค่ะสำหรับไฝตำแหน่งที่ 6 นะคะ คือไฝที่บริเวณหลังเท้าซ้ายค่ะ คนที่มีไฝตำแหน่งนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ค่ะ จะมีความไม่แน่นอนในชีวิตเกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอ จะหาความสุขที่ยืนยาวและมั่นคงเนี่ยเป็นเรื่องยากค่ะ ผู้ที่มีไฝบริเวณหลังเท้าซ้ายเนี่ยมักจะเป็นคนใจคอหวั่นไหวไม่ค่อยมั่นคง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้ยังมักชอบดูถูกคนอื่น และคิดว่าตัวเองแน่จึงไม่รู้จักยอมใครค่ะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะต้องฟังคำแนะนำของคนอื่นบ้างจะได้เป็นผลดีต่อตัวคุณเองนะคะสำหรับตำแหน่งที่ 7 ค่ะ ไฝที่บริเวณสีข้างซ้ายค่ะ เขาบอกว่าไฝตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ดีนะคะ เพราะว่าคุณมักจะมีข้อเสียในเรื่องของสนใจในเรื่องของทางเพศมากเกินไปค่ะ จนทำให้คุณเนี่ยหมกมุ่นนะคะ แล้วก็เสียเวลากับเรื่องเหล่านี้มากเกินไปค่ะ อีกทั้งคุณยังมักเจ้าอารมณ์ค่ะ หงุดหงิดแล้วก็ฉุนเฉียวง่าย ทำอะไรก็วู่วามไม่ค่อยรอบคอบค่ะ จึงเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ทำให้ต้องเสียโอกาสดีๆไปหลายครั้งค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องใจเย็น มีความซื่อสัตย์และยึดถือความถูกต้องให้มาก เพราะบางครั้งการเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากๆเนี่ยจะทำให้คุณอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ยาก คู่ครองจะเป็นคนที่เข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็ชอบอะไรที่เหมือนๆกันค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ 7 ตำแหน่งไฝกาลากินีที่ห้ามมีเด็ดขาด ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ